พิธาทวงสัญญาเพื่อไทยกระจายอำนาจยกเลิกเกณฑ์ทหาร นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลให้สัมภาษณ์ถึงหน้าตาของคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ว่าทั้งให้กำลังใจและกังวลใจในหลายเรื่องซึ่งเป็นสิ่งที่พรรคก้าวไกลจะทำทั้งการกระจายอำนาจและความเท่าเทียมรวมถึงการปฏิรูปกองทัพที่เคยทำมาซึ่งพรรคเพื่อไทยได้ให้สัมภาษณ์ไว้และพรรคก้าวไกลก็เตรียมจะผลักดัน ส่วนครม.ก็ขอให้กำลังใจและหวังว่าจะเอาประชาชนเป็นที่ตั้งและสัญญาประชาคมที่ยึดโยงประชาชนไว้ขอให้ทำให้สำเร็จ เมื่อถามว่าการยกเลิกเกณฑ์ทหารจะเกิดขึ้นได้จริงหรือไม่หากพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนายพิธาระบุว่าต้องให้โอกาสดูตนเชื่อว่าหากเป็นสิ่งที่สังคมและประชาชนต้องการเพื่อให้กองทัพทันสมัยสามารถดูแลพลทหารอย่างมีสิทธิมนุษยชนให้มีการตอบแทนที่เหมาะสมตนคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ต่อกองทัพสังคมและประเทศชาติมากที่สุด
หลายเรื่องนะครับถ้าเป็นสิ่งที่พรรคก้าวไกลพยายามจะทำไม่ว่าจะเป็นเรื่องการกระจายอำนาจเรื่องสมรสเท่าเทียมหรือว่าเรื่องการปฏิรูปกองทัพที่ทำมาเนี่ยก็ไม่แน่ใจว่าเป็นสิ่งที่ทั้งพรรคเพื่อไทยก็เคยให้สัมภาษณ์ไว้นะครับแล้วพรรคก้าวไกลก็พยายามผลักดันพอเห็นครม.ก็ให้กำลังใจด้วยนะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันก็มีความกังวลใจเช่นเดียวกันแต่ก็หวังว่าจะเอาประชาชนเป็นที่ตั้งนะครับแล้วก็สัญญาประชาคมที่ยึดโยงกับพี่น้องประชาชนไว้ก็ขอให้ทำสำเร็จครับยังไงก็ยังหวังว่าเอาประชาชนมาเป็นที่ตั้งครับ
กังวลกระทรวงกลาโหมไหมครับพลเอกณัฐพลนะครับผมเรื่องยกเลิกเกณฑ์ทหารน่ะจะเกิดขึ้นได้จริงไหมครับถ้าเป็นพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์นะครับ
อะไรนะครับ ก็ต้องต้องให้โอกาสดูผมยังเชื่อผมยังเชื่อว่าถ้าเกิดเป็นสิ่งที่สังคมต้องการประชาชนต้องการนะครับเพื่อให้กองทัพทันสมัยนะครับแล้วก็สามารถที่จะดูแลพลเรือนอย่างพลทหารอย่างมีสิทธิมนุษยชนได้ให้มีค่าตอบแทนที่เหมาะสมผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับกองทัพแล้วก็เป็นประโยชน์กับสังคมแล้วก็เป็นประโยชน์กับประเทศไทยมากในที่สุดครับก็ขอโทษจริงๆครับพอดีผมมีนัดต่ออีกอีกอีกที่หนึ่งแล้วก็คนเยอะมากคงสัมภาษณ์ได้เพียงเท่านี้นะครับ